สบายดีพี่น้อง สวัสดีครับ ช่องธนดลคนขับรถบัสลำเพลิน Official ครับพี่น้อง วันนี้เราก็มาฮอด ฮอด จังหวัดเลยครับพี่น้อง เรามาถึงจังหวัดเลยแล้ว จอดให้อาจารย์นักดนตรีนักร้อง เข้าห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำห้องท่าอ่าเยอะเบอร์เดินแล้ว ไปทาเลยเนาะเนาะ อ้าว ไม่ยังทาเลยเนาะเยอะเบอร์ เอาเยอะเบอร์นะครับ ลงเลยเข้าห้องน้ำครับ เราก็มาถึง เรามาถึงที่จังหวัดเลยครับน่าจะจังหวัดเลยครับ เราน่าจะอยู่เลยแล้วพี่น้อง อยู่เลยบ่ครับ นี่อาจารย์เขาเริ่มลงนะครับ เริ่มที่จะตัวห้องน้ำ อาจารย์เริ่มเข้าห้องน้ำแล้วครับ เราก็ถึงจังหวัดเลยครับพี่น้อง เนี่ยเราก็ อยู่ปตทนะครับ อ่าบางคนก็จะเข้าห้องน้ำห้องท่า โอ้โหครั้งแบบ เหมือนเหมือนแบบ เลยเที่ยวด้วยฮะเลยไปเที่ยวนำในงานนำ ชมบรรยากาศจังหวัดเลย อ่าฮะ นี่ครับบรรยากาศจังหวัดเลย น้อง สวยงามอีหลี สวยงามมากครับพี่น้องพูดนะ ชมบรรยากาศ โอ้โห เราเหลืออีกสามสิบกิโลครับสามสิบหกโล ครับ ชมบรรยากาศ รอบๆครับมือพี่น้อง สุดยอดเลย มีแต่ภูเขา สวยมากครับพี่น้อง เหมือนเฮาได้มาเที่ยว เที่ยวไปในตัว เที่ยวไปในตัวครับพี่น้อง ก็ดีใจทำงานได้ไปเที่ยวด้วยไปทุกจังหวัด อันใดเราบ่เคยกินอันไหนที่เรายังไม่เคยกินอันไหนที่เรา บ่เคยเที่ยวครับ เราก็ได้เห็นบรรยากาศ รอบๆ จังหวัดเลย โอ้แต่ข้ามเขามา ภูกระดึง ไปพักรถ เรียนมา พักรถครับ แต่ส่วนมากเขาน่าจะถึงกันหมดแล้วครับเหลือแต่ผมอยู่ ยังไม่ถึงเลย เพราะว่า มีเงียบ เข้าห้องน้ำบ่อยแล้วก็ หากินข้าวกินปลาครับพี่น้อง คนก็ตื่นคนก็บ่ตื่นพี่น้อง มานี่ก็บ่มีหยัง ไม่ซอน พักรถพักลา เราก็ท้อง เราก็เหลืออีกสามสิบกิโล <coughs> พักเศร้ามีแห้ง เย็นเย็น บรรยากาศดีบรรยากาศดีมากเลยพี่น้อง ดีมากเลย เรามาจอดพักรถ น่าจะพักรถประมาณสักสิบห้านาทีหรือยี่สิบนาทีแล้วพี่น้อง เราเราก็ค่อยเดินทางต่อ มีบางที่อาจารย์บางคนก็นอน ตื่นก็มี เดี๋ยวเราเหลืออีก เราเหลืออีกหมดกินมืออีกกี่ เหลืออีกมีกี่วันครับพี่น้องเหลืออีกกี่โล เหลืออีกกี่โล นี่ก็ใส่เสื้อน้องตันครับพี่น้อง ครับ เอ่อ บรรยากาศเย็นมากแบบ แบบ สวยงาม พักรถสักนิดหนึ่งสักสิบนาทียี่สิบนาที ออกมาแต่เจ็ดโมงพี่น้อง ออกมาแต่ก่อนเพื่อนนี่แต่เขาฮอดกันเบิดแล้ว เรายังบ่ฮอดอยู่ เดี๋ยวเบิกหากินข้าวพี่น้อง อ่า เรือเดี๋ยวเบิกตื่นมาสลึมสลือ เออ เดี๋ยวเบิกมาหาอะไรกินก่อนยังพ่อ
ว่าเป็นเสียงบอก
ฮะ
เสียงแหบ
เสียงแหบตายแล้วบานพ่อผมหาย พ่อกินมังนาว จบเกมกันไปเลย <laughs> ว้าย ตายบ่พ่อผมจบเกมกันไปเลยมื้อนี้ ไอ้พ่อเสียงแหบ จบเกมไปเลยพี่น้อง พอผมจบเกมแล้วพี่น้องเอ้ยเสียงบ่มี อืมผมก็ อืม อากาศเย็นนี่โอ้สุดยอดเลย เราก็ถึง เพิ่นผู้ใดมาให้กำลังใจก็ชมผมอยู่เด้อมาให้กำลังใจคนขับรถบัสแหน่พี่น้อง บางครั้งบางคราวบางคนก็ว่าผม อ่าเว้า ไม่เสนาะหูเว้า อืมแต่ อยาก คนเรา ต้องปรับตัวฟรีสไตล์เนาะ คนชอบคนชอบ เอาไปอีกแล้วปาโก้ไปแล้วครับพี่น้อง ไม่พักรถเลยแต่เฮาพักรถ ปาโก้ก็วิ่งยาวเลยครับ ของเราก็วิ่ง จอดไปพักไปจอดไป เมื่อเช้าก็ทำรถ เปลี่ยนสายพานใหม่ ขึ้นเขามื้ออื่นนี่ทาง จบแก่มาเลย อ่าพี่น้องวันนี้จะเดินไปแล้วครับพี่น้องคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับเอาไว้ส่ำนี้เด้อครับเด้อเจอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์นะครับ ขอบคุณครับกดไลค์กดแชร์ ครับสวัสดีครับ